หมด 10,000 วอนนะคะ ราคาถูกมากตกชิ้นละ ว้าวนี่เดอะแก๊งนะคะ มาแล้วนะคะไอติมโชว์มีโอเด้งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 3 ของที่ seoul แล้วนะทุกคนวันนี้นะคะ ที่แรกที่เรามาเที่ยวกันนะเรามาที่ Ewha Women University นะคะ ก็จะเป็นแหล่งแลนด์มาร์คที่เขามาถ่ายรูปกันเนาะอันนี้เรายังไม่เคยมาเราก็เลยแวะมาเช็คอินซะหน่อยก่อนเดี๋ยวที่เราจะไปพระราชวังเคียงบกกุงกันต่อนะคะ ไปดูจุดแลนด์มาร์คถ่ายรูปกันดีกว่า จริงมีแต่นักท่องเที่ยวนะทุกคน <laughs> แล้วก็ตอนเนี้ยใบไม้แบบเปลี่ยนสีค่อนข้างเยอะมากๆแล้ว แบบสีสวยมากๆเลยบริเวณตรงนี้นะคะ นี่เลยมุมนี้นะคะ แดดดีมากวันนี้ ก็ถ้าใครเดินทางมาโดย subway นะทุกคนก็ให้ลงสถานี Ewha University นะคะ ก็จะออกทางออก Exit 2 หรือว่า 3 ก็ได้นะคะ เดินมาประมาณสักเท่าไหร่เนี่ยประมาณ 5 นาทีได้นะคะ ใกล้ๆนะคะ นี้เราก็มาเที่ยวกันต่อที่พระราชวังเคียงบกกุงนะคะทุกคนถ้าสมมติใครมา subway นะ ให้ออกที่ทางออก 5 นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปพระราชวังอ่ะเราแวะมาหาข้าวกินก่อนเราก็เลยมาออกที่ทางออก 2 นะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนกับถนนเล็กๆ ข้างกับทางที่เราขึ้น subway มาเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะกินอะไรกันดีนะคะ จริงๆร้านหมูย่างอะไรพวกนี้เยอะมากเลยแล้วก็เป็นลักษณะนี้ นี่นะคะ เมนูมีทั้งหมูและเนื้อนะ แล้วก็ มีนี่ด้วยกับข้าว feeling แบบ local มากนะคะ มีคนเกาหลี ไม่มีคนไทยละร้านแรกที่เราเจอ บรรยากาศดูแบบเกาหลีแท้ๆมากๆเลยนะคะ เป็นร้านแรกที่เราไม่เจอคนไทยนะ แล้วก็เมนูอะค่ะที่เขาให้สั่งอะอันนี้มันจะมีปิ้งย่างด้วยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรากินปิ้งย่างอะเหมือนเขาจะให้เราสั่งแบบอย่างน้อยก็คือต้อง4อย่างที่เป็นเนื้อ4อย่างไม่งั้นมันอาจจะไม่คุ้มค่าเปิดเตาอะไรของเขานะคะ ส่วนอย่างอื่นก็คือสามารถสั่งได้แบบอย่างละที่อะไรเงี้ยได้เลย แล้วก็ดีที่มันมีรูปให้จิ้ม ก็จะง่ายนิดนึง เอ๊ะ
다 드시고 나서 해야 돼. 이거는 이렇게 하면 안 돼. 이렇게 하면 이거 판 버려서 요거 드시고 이거는 요 판에 이거 드시는 거예요.
อ๋อ อ๋อโอเค ไม่ต้องเสือกเขาบอกไม่ต้องเป็น
อ๋อนี่แปลว่า
อันเนี้ยใช้ย่างกับหมูเพราะว่าเวลาหมูอ่ะเคยนี่ไหมเวลาหมูโดนน้ำมันมันอ่ะลงไปโดนไฟอ่ะไฟจะลุกเขาเลยใช้อย่างนี้ย่างแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยใช้ตะแกรงนู้นย่าง
อ๋อแยกกัน
มันจะได้ความหอมของไอ้นี่ขึ้นมามันจะสุกกว่าอันนี้ก็จะเป็นการทอดมากกว่าเพราะสามชั้นอ่ะถ้าย่างอ่ะมันโดนน้ำมันนะไฟจะลุก
อืม โอเค อร่อยไหม
หมูจืดอะหมูอร่อยกว่า หมูเรียวชาติ
เปลี่ยนเตาให้เพื่อที่จะปิ้งหมูอีกแบบหนึ่ง นี่ข้าวยำเกาหลีที่ถูกต้อง หุยก้นไหม้น่ากินมากๆมันแบบกรอบๆอ่ะอ๋อฟิน ดูดิ ตัวข้าวยำมันกรอบอร่อยมากเลยนะแต่ว่าที่เขาใส่มาให้มันจืดมากมันไม่มีแบบพวกโคชูจังหรืออะไรเงี้ยทุกคนน่าจะต้องให้กินกับซุปนะคะแล้วก็กิมจิเครื่องเคียงอะไรของเขาเอา อืม อร่อย กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอร่อยดีนะทุกคนแต่ว่า คนอื่นก็บอกว่าแซมมาเอิญเมื่อวานที่กินกันนะอร่อยกว่านะคะแต่นี่มันก็ออกแนว local local ดีนะแล้วก็เป็นหมูสามชั้นนี้เขาก็จะไม่ได้หมักกินกับน้ำมันงาใส่เกลือในรสธรรมชาติดีกว่าเครื่องเคียงมากกว่านะคะโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะเดินไปกันต่อที่พระราชวังเคียงบกคุงที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ที่เนี่ยคือสองข้างทางระหว่างเดินมาใช่ไหมจะมีแต่ร้านเช่าชุดเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็คนใส่ชุดฮันบกมาถ่ายรูปกันเยอะมากแนะนำนะคะถ้าสมมติว่าใครชอบนะแล้วก็มีเวลามันจะเป็นค่าเช่าใช่ไหม2 ชั่วโมง10,000 วอนแล้วก็ถ้า4 ชั่วโมงอาจจะอยู่ที่15,000 วอนนะคะรวมถึงมีแบบพวกแต่งผมมีดอกไม้อะไรพวกนี้ให้ด้วยนะน่ารักดีอ่ะ นี่นะคะข้างหลังก็เป็นทางเข้าพระราชวังทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยเราอะมาถ่ายรูปแค่ข้างหน้านะคะไม่ได้เข้าไปนะคะเพราะว่าถ้าเข้าไปมันจะมีค่าเข้าอีกนะก็เดี๋ยวเดินถ่ายรูปกันสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาจะมีงานพาเหรดอะไรสักอย่างหนึ่งนะเดินไปดูกันก่อนนะคะ ซื้อกาแฟกันระหว่างทางนะคะร้านโรโรฟทุกคนอยู่แถวทางไปหมู่บ้านวิคชอนวิลเลจนะคะรสชาติกาแฟที่เกาหลีอะส่วนใหญ่มันจะจางๆนะแล้วก็เหมือนออกจะติดหวานนิดหน่อยอะก็คือแบบจริงๆแล้ว <laughs> ไม่ค่อยถูกปากกาแฟกันเท่าไหร่ที่ไทยอร่อยกว่านะคะก็จะเห็น CU Mart นะคะแล้วก็ทางซ้ายกับทางขวาจะมีทั้งสองฝั่งเลยนะแล้วก็สามารถเดินชมหมู่บ้านได้เลย หมู่บ้านมันก็จะเป็นเนินๆอย่างเงี้ยทุกคนเดินวนรอบนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นบ้านคนที่เขาอาศัยอยู่จริงๆนะเพราะฉะนั้นเราห้ามเสียงดังมากนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาต่อที่คาเฟ่อีกที่นึงนะทุกคน ซึ่งคาเฟ่เนี้ยค่ะก็คือชื่อว่าดงแบกเบเกอรี่นะคะ จะเมื่อกี้เรามาจากอะไรนะบุกชอนฮานกวิลเลจนะคะนั่งรถเมล์สาย 02 มาประมาณ 4 นาทีนะแล้วจากนั้นก็เดินเข้าซอยต่อมาอีกประมาณ 5 นาทีนะคะ เพราะว่าเดินไม่ไหวแล้ว ถ้าเดินอ่ะจริงๆจากตรงนู้นมาก็ประมาณ 20 นาทีได้นะคะ ซึ่งร้านเนี้ยค่ะจะเป็นร้านที่เป็นแพนเค้กซูเฟล่นะคะ หรือว่าเป็น fluffy แพนเค้กนั่นเอง แล้วก็ราดสตรอเบอรี่ข้างบนนะ ซึ่งที่บ้านเราเคยมากินเมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อนแล้วบอกว่าชอบมากก็เลยแนะนำให้มากินกันนะคะย่านอิกซอนดงอ่ะมันก็เป็นย่านเหมือนกับย่านคาเฟ่ย่านร้านแบบกุ๊กกิ๊กอะไรพวกนี้เยอะมากเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นตอกซอยเล็กๆอะแต่ว่าร้านแบบเต็มไปหมดนะคะก็คือสามารถเดินเลือกได้หลายร้านมากแล้วก็มีของขายอะไรพวกนี้ตามทางเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะ แล้วนะคะน้องแพนเค้กอันนี้เป็นซูเฟล่สตรอเบอรี่นะคะ น่ากินมากๆ ไหนดึงไหม ว้าวดึง มาแล้วเป็น mango pudding โอ้ย
งงไหมท็อปมึงถ่ายไม่ดีมึงถ่ายไม่ดีมึงไม่ต้อง
อร่อยทั้งสองอันเลยอะ เราได้ทำการส่งไอติมให้คนอื่นกินต่อแล้วนะคะ <laughs> หวานเกิน แต่เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเดินเล่นกันต่อที่แม่น้ำฮันนะคะ ไปดูบรรยากาศกัน ตอนนี้เป็นเวลา 4:20 แล้ว ช่วงนี้พระอาทิตย์ตกเร็ว เราก็เลยเดี๋ยวจะไปเร็วหน่อยนะคะ จากอิกซอนดงเมื่อกี้นั่ง subway มายังสถานียูนารูนะคะ ยูนารู something นะคะทุกคน
大いなる。
อ่านว่ายอเอยนารุสเตชั่น
ทางออกที่2หรือ3ก็ได้ เพื่อมายังฮันกางพาร์คนะคะ วันนี้เราจะมานั่งชมวิวปิกนิกริมแม่น้ำฮันกันค่ะ เห็นมีคนมากางเต็นท์ด้วยอ่ะ แล้วก็มีเสื่อมีอะไรให้เช่าหมดเลยนะคะ นี่เขาเหมือนจะมีจักรยานให้เช่าด้วยนะคะ เราจะไปนั่งแถวตรงนู้นกัน แล้วก็ของกินนะถ้าซื้อก็คืออยู่ข้างบนนะคะ ทุกคนมันจะอยู่ ตรงจุดนู้นข้างบนนู้นน่าจะเป็นแบบทางออกที่2นะคะ อ๋อมีแบบรถนั่งกิน แถวนี้ด้วย นี่เป็นเซตแบบเสื่อที่เขาเช่ามากันนะ อันนี้เดินมาดูของกินกันนะคะ ก็มีทั้งแบบพวกบาร์บีคิว โหบาร์บีคิวเยอะมาก ของปิ้งย่างอะไรพวกนี้นะ ต๊อกบกกี เป้าหมายของพวกเรา กับการปิกนิกวันนี้สุ่มรถอีกแล้ว
อันนี้วันนั้นเรากินปะใช่นี้ปะ
วันก่อนเรากินนี้ไปแล้วก็อร่อยดีอันนี้ไม่แน่ใจว่ากินยัง ก็มีน้ำอะไรเรียบร้อยเลยนะคะวิธีใช้นะคะ มันจะมีบาร์โค้ดอยู่ข้างถ้วยนะทุกคนให้เอาไปสแกนที่ช่องนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็มากดปุ่มตรงนี้เพื่อใส่น้ำร้อนทั้งสองฝั่งเลยแบบนี้แล้วก็มาม่าของเรามาแล้วนะคะกิมจิแล้วก็ทาโกยากินะ นั่งชมวิวกันก่อน อร่อยจัด อันนี้เราก็มาเดินอยู่ที่ฮงแด Street นะคะทุกคนมันก็จะเป็นถนนข้างๆกันกับถนนช้อปปิ้งนะขนานกันซึ่งซอยนี้จะเป็นซอยของกิน ที่มีพวกแบบไอติม soft serve แล้วก็เป็นอะไรนะ แบบ มัชเมลโล่สอดไส้ไอติมแล้วที่เขาจะมีเหมือนกับไอรอนแมนหรือพวกนี้เผาไอติมอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มีของช้อปปิ้งกุ๊กกิ๊กน่ารักมากมายเลยแต่อันเนี้ยคือเราอยู่มาตอนช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะทุกคนก็คือว่าทุกคนแต่งตัวกันจริงจังเยอะมากนะคะ แล้วเขาก็มีจัดงานดีด้วยนะ น่ารักมากๆเลย นี่นะคะ แต่งตัวกันมาแบบโอ้ Stormtrooper ก็มานะคะ ที่นี่มีมาถ่ายรายการมีคอนเสิร์ตอะไรกันจริงจังมาก โอ้ไดโนเสาร์ก็มานะคะ น่ารักจัง อันนี้เรามาร้านสไตล์โปรไฟอีกร้านนึงทุกคนซึ่งเป็นร้านที่แบบเป็นพวกกับแกล้มเบียร์อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีของกินเล่นอะไรต่างๆนะ ช่วงนี้ คนแน่นคงแดมากเพราะว่านี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะคะ
อะไรนะอีกอันหนึ่งเมื่อกี้
อันนี้ค่ะเพื่อนมาด้วย
ไม่เราอะมันไม่ทำ
นี่นะคะเราจะกินโซเหมือนกันนะคะทุกคน มาคุณแตม โอ้อันนี้มาแล้วนะคะ เป็นมันฝรั่งชีส น้องหมึก แล้วเนี่ยคล้ายๆราดหน้าปาโตซี่เลยอะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ morning นะคะ ในเช้าวันสุดท้ายที่ seoul ของพวกเรานะทุกคนก่อนที่พรุ่งนี้เราจะบินกลับแต่เช้านะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะเป็นโปรแกรมแบบชิลๆแล้วเพราะว่าวันอื่นอะเราตารางค่อนข้างแน่นนะคะ เราก็เลยไม่มีเวลาเดินเล่นกับช้อปปิ้งเลย เดี๋ยววันนี้ค่ะเราก็จะไปเริ่มที่แรกกันที่ Seoul Forest นะคะ ที่เป็นที่เที่ยวกันก่อนเนาะจะไปถ่ายใบไม้เปลี่ยนสีอะไรพวกนี้จากนั้นต่อไปจะกลับมาช้อปปิ้งแล้วก็เย็นนี้เรามีกิจกรรมพิเศษคือจะเป็นเทศกาลฮาโลวีนนะคะในเช้านี้ไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ ละประมาณ 3,000 9,000 ถึง 5,000 วอนนะทุกคน แล้วก็ถ้าเอากลับบ้านอ่ะ มันจะมีค่า take away ชิ้นละ100นะคะ นี่คือรสเบคอน double cheese ของพวกเรานะคะ นี่น่ากินชิ้นใหญ่มาก คือกัดลำบากมากเลยอ่ะ แต่นี่เรามาถูกจังหวะมากเลยนะ เพราะว่าหลังจากนั้นก็คือแบบคนมารอกันเต็มเลย นี่นะคะ ต่อมาเราก็เดินมากินกันต่อที่ร้านทงคัตสึข้างๆนะคะ เพราะว่าเบื่ออาหารเกาหลีกันแล้ว 8-9,000 ถึง 10,000 วอนนิดๆนะคะ โอ้ยนี่นะคะ เป็นแบบ mix cutlet ของเรานะคะ ก็นี่แบบครีม น่ากินมากๆเลย มาเป็นเซตพร้อมเครื่องเคียงเลยนะ นี่แบบครีมนะคะ ละประมาณเท่าไหร่อ่ะ200กว่าบาท ถ้าปริมาณอะคือเยอะอยู่เพราะว่าที่ไทยอ่ะมันก็200-300ขึ้นอยู่แล้วนะถือว่าโอเคเลยเมื่อเทียบกับอาหารอื่นๆนะ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่แบบเบื่ออาหารเกาหลี นะคะ แล้วก็หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะทุกคนตอนนี้เราก็มาเที่ยวที่สถานที่เที่ยวที่แรกกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็พามากันที่ Seoul Forest นะคะ อันนี้จะเดินทางมาโดย subway ได้นะทุกคนก็จะลงสถานี Seoul Forest Station ก็เพราะว่าเรามาเพราะว่าตอนนี้มันเป็นใบไม้เปลี่ยนสีเยอะมาก แล้วก็สีมันน่าจะสวยนะคะเลยเดี๋ยวมาเดินเล่นสวนกันสักหน่อยนะคะ มันเหมือนอยู่ในซีรีส์เลยอ่ะเป็นแบบต้นไม้สีๆอ่ะ สวยงาม คือมันก็เป็นแบบสวนสาธารณะบ้านของทุกคน ซึ่งแบบคนเขาก็พาน้องหมาพาเด็กมาเล่นกันพักผ่อนหย่อนใจที่นี่นะคะ ซึ่งแบบเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะคะ จะมีแบบ garden หลายโซนนะคะ จะมีแบบพวก insect garden หรือว่าแบบอะไรต่างๆมากมายนะ เราเดินมาตรงแบบเลาะมาเรื่อยๆจากซีอยู่นะคะ แต่ว่าน้องอะตกไปแล้ว ที่อื่นเขาเพิ่งเริ่มเปลี่ยนสีกันเองแต่ว่าที่นี่แบบเร็วมากๆเลย ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะ นี่นะคะเจอแล้วมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ สีสวยมากเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะมาช้อปปิ้งของฝากกันที่ Lotte Mart นะคะ จะมี Lotte Outlet อยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน ซึ่งอันเนี้ยสาขาใหญ่ก็แบบมีที่ Seoul Station ด้วยนะคะ นี่ขนม พาชมบรรยากาศนะคะ คนคึกคักมากเลยอ่ะ มันก็เหมือนกับห้างของเราเนี่ยมีขนมเยอะมาก
ดูพวกข้าวปรุงที่เราโรยข้าวเกาหลีป่ะใช่ป่ะ
นะคะ โอ้อันนี้ดูตัวซอส หนึ่งแล้วเขาจะมีโซนนั่งกินข้าวอย่างนี้ด้วยนะคะในชิ้นกับอีก10ชิ้นอันเนี้ยทั้งหมด 10,000 วอนนะคะราคาถูกมากตกชิ้นละประมาณแบบ15 บาทไม่ถึงดีนะค่ะแล้วก็มาถึงช่วงเวลาของมื้อสุดท้ายที่ seoul วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็พักย่านฮอนแดเนาะเราก็มากินแถวที่พักซึ่งร้านเนี้ยเป็นร้านดังที่ซีรีส์แต่ละเรื่องเขามาถ่ายกันนะมันจะเป็นเหมือนกับที่แบบโต๊ะกลมๆอ่ะทุกคนกินหมูย่างกินมักกะลีกันกับเครื่องเคียงอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งร้านอยู่ตรงหัวมุมแบบฝั่งตรงข้ามกับร้าน Better Day ทางแบบไปฮงจูกุมิอะไรพวกนี้นะคะ หาไม่ยากนะ แล้วก็เดี๋ยวกินกันก่อนแล้วจากนั้นเราจะไปเดินเล่นดูเทศกาลฮาโลวีนกันค่ะ โอเคตอนนี้เป็นเวลาจะ5 ทุ่มแล้วทุกคนที่ฮงแดก็ยังคลึกครื้นอยู่แต่ว่าคนเบาบางลงไปบ้างแล้วนะคะ เขาน่าจะไปอยู่ที่อีเทวอนเพราะว่าจริงๆแล้วเทศกาลใหญ่สุดของฮาโลวีนอ่ะมันจะจัดที่อีเทวอนนะแต่ว่าเพื่อนบอกว่ามันจะเดินกันแบบเหมือนแบบสำเพ็งสมัยก่อนทุกคนที่เขาเดินกันแบบต้องแบบหนีบตัวไปอย่างเงี้ยแล้วก็เบียดเบียดไหลตามกันไป ซึ่งคนมันเยอะเกินไปนะคะ เราก็เลยแบบอยู่แค่ที่นี่ก็พอแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะ น้องโอเด้งนะ อร่อยฟินมากแล้วเขาก็ให้น้ำซุปมาด้วยเหมาะกับอากาศหนาวๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอจบทริปเกาหลีไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามกันมา แล้วก็เรามีคลิปแยกอื่นๆด้วยทางอย่าลืมติดตามให้ครบกันทุกคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มากเลยนะคะ